สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Likesara2021 วันนี้นัตโตะจะมาเล่านิทานเวตาลให้ทุกคนฟัง ซึ่งนิทานเรื่องนี้มีลักษณะเป็นนิทานซ้อนนิทาน โดยผู้แต่งใช้กลวิธีในการให้ตัวละครในเรื่องใหญ่เป็นผู้เล่า มีการผูกปมตั้งปริศนา และเฉลยคลี่คลายปัญหาในท้ายเรื่อง ฉบับที่พี่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นฉบับเดียวกับที่น้องๆม.4 ใช้เรียนในรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย คือฉบับของพระราชวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือที่หลายคนอาจรู้จักในนามแฝงของท่านว่า น.ม.ส.ซึ่งพี่ก็จะพยายามเล่าโดยใช้คำศัพท์ตามเนื้อหาในหนังสือเลย แล้วก็พิมพ์ความหมายของคำศัพท์นั้นๆไว้ด้านล่างสำหรับน้องๆคนไหนที่มาดูเพื่อไปสอบ อย่าลืมอ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะที่จะไปไขปริศนาสุดหินจากนิทานเวตาล ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ เมื่อ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา ณ เมืองอุชเชนี หรือเมืองอุชเชยินี มีพระราชาทรงพระปรีชาสามารถเป็นที่เลื่องลือ ทรงพระนามว่าพระวิกรมาทิต ครั้งนั้นมีโยคีตนหนึ่งชื่อสานติศีล ผูกอาฆาตพระราชบิดาของพระวิกรมาทิต และประสงค์ที่จะเอาชีวิตพระองค์แทน เพื่อเป็นการบูชานางทุรคา เพราะพระวิกรมาทิตทรงพระราชสมภพในวัน เดือน ปี และฤกษ์เดียวกับตน โยคีสานติศีลจึงทำอุบายปลอมตนเป็นพ่อค้านำทับทิมล้ำค่าซ่อนไว้ในผลไม้มาถวายพระวิกรมาทิตทุกวัน พระวิกรมาทิตจึงพระราชทานพระอนุญาตให้พ่อค้าทูลขอสิ่งที่ปรารถนาเพื่อเป็นการตอบแทน สานติศีลจึงเผยตนว่าตัวเองเป็นโยคี และทูลขอให้พระวิกรมาทิตไปจับตัวเวตาลในป่าช้า เพื่อนำมาประกอบพิธีอย่างหนึ่ง และตามสัญญาพระวิกรมาทิตจะต้องเสด็จไปกับพระราชโอรสเท่านั้น เวตาลนั้นสิงอยู่ในซากศพ ซึ่งแขวนอยู่ที่ต้นอโศก ศพนั้นมีลักษณะตามที่กล่าวไว้ในเนื้อเรื่อง ดังนี้ ลืมตาโพลง ลูกตาสีเขียวเรืองๆ ผมสีน้ำตาล หน้าสีน้ำตาล ตัวผอม เห็นซี่โครงเป็นซีกๆ ห้อยเอาหัวลงมาทำนองค้างคาว แต่เป็นค้างคาวตัวใหญ่ที่สุด เมื่อจับถูกตัวก็เย็นชืดเหนียวเหนียวเหมือนงู ปรากฏเหมือนหนึ่งว่าไม่มีชีวิต แต่หางซึ่งเป็นเหมือนหางแพะนั้นกระดิกได้ เมื่อพระวิกรมาทิตทรงจับตัวเวตาลได้แล้ว ก่อนจะออกเดินทางไปพบโยคีสานติศีล เวตาลได้กล่าวกับพระวิกรมาทิตว่า ในเวลาเดินทางนั้น ข้าพเจ้าจะเล่านิทานเล่น เพราะปราชญ์ผู้มีความรู้ย่อมใช้เวลาของตนในเรื่องหนังสือ มิใช่ใช้เวลาในการนอนและการขี้เกียจอย่างคนโง่ ในเวลาเล่านิทานนั้น ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาถามพระองค์ และพระองค์ต้องสัญญาข้อนี้เสียก่อน ข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วยคือ เมื่อข้าพเจ้าตั้งปัญหา ถ้าพระองค์ตอบจะเป็นด้วยกรรมปางก่อนบันดาลให้ตอบ หรือด้วยแพ้ความฉลาดของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าจะล่อให้ทรงแสดงความเย่อหยิ่งว่ามีความรู้ก็ตาม ต่อเมื่อพระองค์ไม่ตอบปัญหา เพราะได้สติ หรือด้วยความโง่เขลาของพระองค์เองก็ตาม ข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วย จากนั้นเวตาลก็เริ่มเล่านิทาน โดยอ้างว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เมื่อเล่าจบเรื่องก็ถามปัญหา พระวิกรมาทิตเพลิดเพลินกับนิทานจนเผลอตอบปัญหา เวตาลจึงลอยกลับไปยังต้นอโศก พระวิกรมาทิตต้องทรงกลับไปจับตัวเวตาลมาอีก เป็นอย่างนี้จนกระทั่งนิทานเรื่องสุดท้าย พระวิกรมาทิตจึงทรงจับตัวเวตาลได้ และประหารชีวิตโยคีได้ในที่สุด โดยนิทานเวตาลเรื่องที่ 10 ที่พระวิกรมาทิตไม่ได้ทรงตอบปัญหานั้น มีเนื้อเรื่องดังนี้ เวตาลกล่าวว่า ครั้นนี้ข้าพเจ้าให้เกิดกระเหม็นตาซ้าย หัวใจเต้นแรง แลตาก็มืดมัว เป็นลางไม่ดีเสียแล้ว แต่ข้าพเจ้าก็จะเล่าเรื่องจริงถวายอีกเรื่องหนึ่ง และเพราะเหตุข้าพเจ้าเบื่อหน่ายการถูกแบกสะพายไปมาเป็นหลายเที่ยวแล้ว แม้พระองค์จะไม่ทรงเบื่อเป็นผู้แบกก็จริง ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาที่อยากทูลถามสักที ถ้าทรงตอบได้ พระปัญญาก็มากยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าคิดว่าจะมีในพระราชาองค์ใด ในโบราณกาลเมืองใหญ่เมืองหนึ่งชื่อ กรุงธรรมปุระ พระราชาทรงนามท้าวมหาพล มีมเหสี ซึ่งแม้มีพระราชธิดาจำเริญวัยใหญ่แล้ว ก็ยังเป็นสาวงดงาม ถ้าจะเปรียบกับพระราชบุตรีก็คล้ายพี่กับน้อง ยิ่งกว่าแม่กับลูก ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่เพราะพระราชธิดามีอาการแก่เกินอายุ ที่จริงเป็นด้วยพระราชมารดาเป็นสาวไม่รู้จักแก่ และความสาวของพระนางเป็นเครื่องประหลาดของคนทั้งหลาย เมื่อท้าวมหาพลจะสิ้นบุญนั้น เกิดศึกขึ้นที่กรุงธรรมปุระ ข้าศึกมีกำลังมาก และชำนาญการศึก ใช้ทั้งทองคำและเหล็กเป็นอาวุธ คือใช้ทองคำซื้อน้ำใจนายทหารและไพร่พลของพระราชา ให้เอาใจออกห่างจากพระองค์ และใช้เหล็กเป็นอาวุธฆ่าฟันคนที่ซื้อน้ำใจไม่ได้ ข้าศึกใช้ทองคำบ้าง เหล็กบ้างเป็นอาวุธดังนี้ จนในที่สุดรีพลของท้าวมหาพลก็หล่อรอยย่อยยับไป ท้าวมหาพลเห็นจะรักษาชีวิตพระองค์ไว้ไม่ได้ด้วยวิธีรบ ก็คิดจะรักษาชีวิตด้วยวิธีหนี จึงพาพระมเหสีและพระราชธิดาออกจากกรุงไปในเวลาเที่ยงคืนจำเพาะสามพระองค์ พระราชาทรงพานางทั้งสองเล็ดรอดพ้นแนวทัพข้าศึกไป แล้วก็ตั้งพระพักตร์มุ่งหน้าไปยังเมืองซึ่งเป็นเมืองเดิมของพระมเหสี วันรุ่งขึ้น พระราชาทรงนำนางทั้งสอง เดินไปจนเวลาสาย ถึงท้องทุ่งเห็นหมู่บ้านหมู่หนึ่งแต่ไกล ไม่ทรงทราบว่าเป็นหมู่บ้านโจร แต่ทรงสงสัยไม่วางพระหฤทัย จึงตรัสให้พระมเหสีและพระราชธิดาหยุดนั่งกำบังอยู่ในแนวไม้ พระองค์ทรงถืออาวุธเดินตรงเข้าไปสู่หมู่บ้าน เพื่อจะหาอาหารเสวยและสู่นางทั้งสององค์ ฝ่ายพวกพินซึ่งอยู่ในหมู่บ้านนั้น ประพฤติตัวเป็นโจรอยู่โดยปกติ ครั้นเห็นชายคนเดียวแต่งตัวด้วยของมีค่าเดินเข้าไปเช่นนั้น ก็คุมกันออกมาจะเข้าชิงทรัพย์ในพระองค์ พระราชาท้าวมหาพลทรงเห็นดังนั้น ก็ทรงพระแสงธนูยิงพวกโจรล้มตายเป็นอันมาก ฝ่ายนายโจรได้ทราบว่ามีผู้มีทรัพย์มาฆ่าฟันพวกตนลงไปเป็นอันมากดังนั้น ก็กระทำสัญญาเรียกพวกโจรออกมาทั้งหมด แล้วเข้าล้อมรบพระราชา ท้าวมหาพลองค์เดียวเหลือกำลังจะต่อสู้ป้องกันอาวุธพวกโจรได้ ก็สิ้นพระชนม์ลงในที่นั้น พวกพินก็ช่วยกันปลดเปลื้องของมีค่าออกจากพระองค์ แล้วพากันคืนสู่บ้านแห่งตน ฝ่ายมเหสีและพระราชธิดาซึ่งแอบอยู่ในแนวไม้ เห็นพวกโจรเข้ากุ้มรุมรบพระราชา ก็ตกใจเป็นกำลัง แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรได้ ครั้นเห็นพวกพินทำลายพระชนพระราชาลงไปแล้ว สองนางพระองค์สั่น พากันหนีออกห่างจากหมู่บ้านโจร ทางจะไปทางไหนหาทราบไม่ ความมุ่งมาดมีอยู่แต่ว่าจะหนีให้พ้นมือพวกพิน ซึ่งเป็นคนชาติต่ำช้าเท่านั้น นางทั้งสองกำลังน้อย แต่อำนาจความกลัวพาให้เสด็จไปไกลเป็นทางถึงสี่โกฏอ่อนเปลี้ยพระกำลัง ทรงดำเนินต่อไปไม่ได้ ก็หยุดนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ริมทาง เผอิญมีพระราชาอีกพระองค์หนึ่ง ทรงนามท้าวจันทรเสน เสด็จออกยิงสัตว์ป่ากับพระราชบุตรจำเพาะสองพระองค์ กษัตริย์ทั้งสองทรงม้าไปตามแนวป่า เห็นรอยเท้าหญิงสองคนก็ทรงชักม้าหยุดดู พระราชบิดาตรัสว่า
รอยเท้าคนทำไมมีอยู่ในป่าแถบนี้
พระราชบุตรทูลว่า
รอยเท้าเหล่านี้เป็นรอยเท้าหญิงสองคน รอยเท้าชายคงโตกว่านี้
พระราชาตรัสว่า
เจ้าของรอยเท้าเหล่านี้เป็นหญิงจริงดังเจ้าว่า แลน่าประหลาดที่มีหญิงมาเดินอยู่ในป่า แต่ถ้าจะให้พูดตามเรื่องในหนังสือ หญิงที่พระราชาพบในป่า มักงามกว่าหญิงที่หาได้ในกรุง เหมือนกับดอกไม้ป่าที่งามกว่าดอกไม้ในสวน มาเราจะตามนางทั้งสองนี้ไป ถ้าพบนางงามจริงดังว่าเจ้าจงเลือกเอาเป็นเมียคนหนึ่ง
พระราชบุตรทูลตอบว่า
รอยเท้านางทั้งสองนี้มีขนาดไม่เท่ากัน แม้เท้าจะมีขนาดย่อมทั้งสองนาง แต่ก็ยังใหญ่กว่ากันอยู่คนหนึ่ง ข้าพเจ้าจะเลือกเอานางเท้าเล็กเป็นภริยาของข้าพเจ้า เพราะคงเป็นสาวน้อยตามขนาดแห่งเท้า ส่วนนางเท้าเขื่องนั้นคงจะเป็นสาวใหญ่ ขอพระองค์ทรงรับไว้เป็นราชชายา
ท้าวจันทรเสนตรัสว่า
เหตุไฉนเจ้าจึงกล่าวดังนี้ พระราชมารดาของเจ้าสิ้นพระชนม์ไปไม่กี่วัน เจ้าอยากจะมีแม่เลี้ยงเร็วเท่านี้เจียวหรือ
พระราชบุตรทูลตอบว่า
ขอพระองค์อย่ารับสั่งเช่นนั้น เพราะบ้านของผู้เป็นใหญ่ในครอบครัวนั้น ถ้าไม่มีแม่เรือน ก็เป็นบ้านที่ว่าง อนึ่งพระองค์ย่อมจะทรงทราบคาถา ซึ่งมูลเทวบัณฑิตแต่งไว้ มีความว่าชายผู้ไม่ใช่คนโง่ ไม่ยอมคืนสู่เรือน ซึ่งไม่มีนางที่รัก ผู้มีรูปงดงามคอยรับรอง ในขณะที่กลับถึงเรือนนั้น แม้เรียกว่าเรือนก็ไม่ใช่อื่น คือคุกซึ่งไม่มีโซ่เท่านั้นเอง พระองค์ย่อมทรงทราบด้วยพระองค์เองว่า ความสุขแห่งพ่อบ้านซึ่งอยู่โดดเดี่ยวนั้น มีไม่ได้ในบ้าน และมีไม่ได้นอกบ้าน เพราะไม่มีหวังจะได้มีความสุขเมื่อกลับมาสู่เรือนแห่งตน
ท้าวจันทรเสนทรงนิ่งตรองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตรัสตอบพระราชบุตรว่า
ถ้านางเท้าเขื่องมีลักษณะเป็นที่พึงใจ ข้าก็จะทำตามคำเจ้าว่า
ครั้นกษัตริย์ทั้งสององค์ทรงกระทำสัญญาแบ่งนางกันดังนี้แล้ว ก็ทรงชักม้าตามรอยเท้านางเข้าไปในป่า สักครู่หนึ่งเห็นสองนางนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ กษัตริย์สององค์ก็เสด็จลงจากม้าเข้าไปถามนาง ทั้งสองนางก็เล่าเรื่องให้ทรงทราบทุกประการ พระราชากับพระราชบุตรก็เชิญนางทั้งสองขึ้นหลังม้าองค์ละองค์ นางพระบาทเขื่องคือพระราชธิดาขึ้นทรงม้ากับท้าวจันทรเสน นางพระบาทเล็กคือพระมเหสีขึ้นทรงม้ากับพระราชบุตร สี่องค์ก็เสด็จเข้ากรุง กล่าวสั้นๆ ท้าวจันทรเสนและพระราชบุตรก็ทำการวิวาหะทั้งสองพระองค์ แต่กลับคู่กันไปคือ พระราชบิดาทรงวิวาหะกับพระราชบุตรี พระราชบุตรทรงวิวาหะกับพระมเหสี และเพราะเหตุที่คาดขนาดเท้าผิด ลูกกลับเป็นเมียพ่อ แม่กลับเป็นเมียลูก ลูกกลับเป็นแม่เลี้ยงของผัวแม่ตัวเอง และแม่กลับเป็นลูกสะใภ้ของผัวแห่งลูกตน และต่อมาบุตรและธิดาก็เกิดจากนางทั้งสอง และบุตรและธิดาแห่งนางทั้งสอง ก็มีบุตรและธิดาต่อๆกันไป เวตาลเล่ามาเพียงนี้ก็หยุดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วกล่าวต่อไปว่า บัดนี้ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาทูลถามพระองค์ว่า ลูกท้าวจันทรเสนที่เกิดจากธิดาท้าวมหาพล และลูกมเหสีท้าวมหาพลที่เกิดกับพระราชบุตรท้าวจันทรเสนนั้น จะนับญาติกันอย่างไร พระวิกรมาทิตได้ทรงฟังปัญหาของเวตาลก็ทรงตรึกตรองเอาเรื่องพ่อกับลูก แม่กับลูก และพี่กับน้องมาปนกันยุ่ง และมิหนำซ้ำมีเรื่องแม่เลี้ยงกับแม่ตัว และลูกสะใภ้กับลูกตัวอีกเล่า พระราชาทรงตีปัญหายังไม่ทันแตก ก็ทรงนึกขึ้นได้ว่าการพาตัวเวตาลไปส่งให้แก่โยคีนั้น จะสำเร็จได้ก็ด้วยทรงไม่ตอบปัญหา จึงเป็นอันทรงนิ่ง เพราะจำเป็นและเพราะสะดวก ก็รีบสาวก้าวทรงดำเนินเร็วขึ้น ครั้นเวตาลทูลเยาให้ตอบปัญหา โดยวิธีกล่าวว่าโง่จะรับสั่งอะไรไม่ได้ก็ทรงกระแอม เวตาลทูลถามว่า รับสั่งตอบปัญหาแล้วไม่ใช่หรือ พระราชาไม่ทรงตอบว่ากระไร เวตาลก็นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วทูลถามว่า
บางทีพระองค์จะโปรดฟังเรื่องสั้นๆอีกสักเรื่องหนึ่งกระมัง
ครั้งนี้แม้แต่กระแอม พระวิกรมาทิตก็ไม่ทรงกระแอม เวตาลจึงกล่าวอีกครั้งหนึ่งว่า
เมื่อพระองค์ทรงจนปัญญาถึงเพียงนี้แล้ว บางทีพระราชบุตรซึ่งทรงปัญญาเฉลียวฉลาดจะทรงแก้ไขปัญหาได้บ้างกระมัง
แต่พระธรรมาทวัตรพระราชบุตรนิ่งสนิททีเดียว ก็จบลงไปแล้วนะคะกับนิทานเวตาลเรื่องที่ 10 ฉบับนมส แต่ความจริงแล้ว นิทานเวตาลปัญจวิงสติตามฉบับเดิมนั้นมีมากถึง 25 เรื่อง นั่นหมายความว่าเรื่องที่เราฟังไปเนี่ยเป็นแค่1ใน 25 เรื่องทั้งหมดเท่านั้น ถ้าใครชอบนิทานพร้อมการ์ตูนประกอบแบบนี้ แล้วอยากให้พี่ทำเรื่องอื่นต่ออีก กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยค่ะ พี่จะได้รู้ว่ามีคนอยากฟังต่อ และเกิดใครมาดูคลิปนี้เพื่อไปสอบแล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วยนะคะ